ให้เขาเอาชนะแค่ไหนถึงดูไม่น่ารำคาญมากไปสำหรับเขาคะหลายๆคนก็บอกเป็นเกมใช่ไหม มันอาจจะไม่เป็นเกมเลยก็ได้ถ้ามันอยู่ในนิสัยคุณคุณเป็นคนที่แบบว่า เช็คผู้ชายอ่ะเช็คว่าผ่านไม่ผ่านอ่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่าโอเคฉันก็ไม่ได้ว่างไปกับคนตลอดอ่ะมันไม่ใช่ เล่นแง่แล้วนะถ้าคุณฝึกมันอ่ะ มันเป็นตัวคุณทีนี้เนี่ย พอมันเป็นตัวคุณอ่ะผมจะบอกว่าเวลาที่คุณ acting แบบธรรมดา flow แบบเป็นตัวเองปุ๊บอ่ะมันไม่มีคำว่าน่ารำคาญเท่าไหร่หรอกแก้มมันเป็นตัวเราจริงๆอ่ะมันไม่ได้เสแสร้งอ่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้แก้มโอเคไปเลยค่ะพรุ่งนี้ ลีลาเยอะลีลาเยอะแต่ปุ๊บอีกวันนึงไปเลยค่ะอย่างเงี้ยมันก็อาจจะรู้สึกว่าว่ะมันเป็นเกมเกินไปอ่ะแต่ถ้าคุณเป็นคนไทยนี้เลยอ่ะ ตามผมไม่ทันดีๆ ถ้าคุณเป็นคนไทยนี้เลยที่บอกว่าต้องพิจารณาก่อนนะว่าไปที่ไหนมันโอเคไหมมันผ่านเกณฑ์ฉันไหมคุณเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย เขาที่เข้ามาหาคุณเขาย่อมรู้อยู่ว่าเขาจะเจออะไร เพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่ใช่เกมแต่เขาเองจะพยายามจะเอาชนะอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของเขาแข่งขันในตัวเขาแต่เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ล้อเล่นไง ถูกป่ะมันเป็นตัวเราอ่ะมันเป็นตัวคุณอ่ะแต่เขาก็อยากจะเอาชนะใจเราอ่ะโอเคป่ะแต่มันเป็นการที่เอาชนะได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าวันถัดไปปุ๊บคุณก็เป็นอย่างเงี้ยคุณก็เป็นตัวของคุณอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ดีเหรอ ผู้หญิงที่มีคุณค่ามีลักษณะดังกล่าวทั้งนั้นคุณคิดว่าผู้หญิงที่มีทางเลือกมีคนเข้ามาเยอะ หรือมีเรื่องอื่นต้องทำเยอะแยะ เขารับสายผู้ชายคลิกอ๋อจะไปจอดแฟร์เหรอคะอู้โอเคค่ะเดี๋ยวดิฉันไปรับคุณที่บ้านเลยนะคะ คุณว่าเขาจะทำงี้ไหม ไม่ เรื่องอื่นฉันก็มีทำไหนฉันจะต้องไปเจอเพื่อนฉันไหนฉันจะต้องไปเข้าคลาสโยคะไหนฉันจะต้องไปดูแลกิจการไหนฉันต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นอ่ะ มันมีเรื่องอื่นที่ต้องใส่ใจแล้วก็ต้องโฟกัสมากกว่าแค่จะโฟกัสรอใครสักคนโทรหาฉัน นั่นน่ะคือสิ่งที่คุณต้องทำให้ผู้ชาย perceive ให้ได้ ให้เขารู้สึกรับรู้ให้ได้ว่าคุณเป็นคนที่มีค่าซึ่งจริงๆแล้วอ่ะก่อนจะออกมาจากข้างนอกเหมือนกับเราเสแสร้งทำอ่ะ คุณควรจะรู้สึกจากข้างใน คุณรู้สึกจากข้างในเพราะมันจะไม่เป็นเสแสร้ง นั่นคือการสร้างคุณค่าให้ตัวเองอยากรู้มากกว่านี้คลาสสั่งจิตให้ผู้ชายคลั่งรัก